ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า Skibidi Toilet Multiverse Part 6 เนี่ย ตอนที่ 6 เนี่ย และ Part 1 ด้วยนะฮะ ได้ข้อสรุปอะไรกันมั่งนะครับ อย่างแรก เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอลดเสียงก่อน โอเค เราจะได้เห็น Buzzsaw Toilet ที่ตอนที่ 5 ฮะ ตอนที่มันเนี่ย เป็นลูกน้องของ Titan Clockman ฮะ ตอนนี้มันกำลังสลบอยู่ฮะ มันเหมือนโดนต่อยมา แล้วเราก็ได้เห็น Large Speaker Man ที่กำลังอุ้ม Giant Clockman ฮะกำลังอุ้มมาอยู่ฮะ ยังกับอุ้มไปให้กับพวก Clockman ฮะ ไปรักษา เสร็จปุ๊บ เราก็ได้เห็น Titan Clockman ที่มันกำลังโดนไอตัวแม่เหล็กฮะ เวอร์ชั่นตัวใหญ่เนี่ยกำลังโดนปล่อยไฟอยู่นะฮะ แถม Titan Clockman เนี่ย ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยฮะ เนื่องจากแกนกลางยังมีแบบนี้อยู่ก็หมายความว่าเขาได้รับความเสียหายอยู่เลยฮะ ชักเสียงผมจะแปลกๆหน่อย ไม่ค่อยมีความรู้สึกดีใจนะ มาเริ่มกันต่อ พวกผมต้องไปตัดต่อลงคลิปใหม่อันใหม่อีก เยอะเหลือเกิน Titan Clockman ก็เลยยิงปืนหยุดเวลาไฟฮะ และเราได้เห็นรูปร่างด้วยนะฮะ รูปร่างเขาคือจะมีแม่เหล็กฮะ ใช่แม่เหล็กเต็มไปหมดเลยฮะ แถมก็จะมีแม่เหล็กที่อยู่ข้างบนเหมือนเอาไว้ใช้กับเครนนะฮะ แล้วเขาก็จะมี rocket launcher ฮะ ประมาณ4กระบอก เหมือนคล้ายๆ G-Man นะฮะ ร่างพัง แต่เวอร์ชันเป็นแม่เหล็ก ยิงหยุดเวลาเสร็จปุ๊บ เฮ้ย สบายใจ แต่มันก็เขียนอะไรว่า อะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ผมไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ ฮะความหมายเครียดเลย ผมแปลไม่ออกนะฮะ ถ้าใครแปลไอ้ตรงนี้ออกนะฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ถ้าใครแปลออกเนี่ย อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ใช่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเขาแปลว่าอะไร นะ ไป Titan Clockman ก็แบบเครียดหนักแล้วเรา Titan Cameraman อัปเกรดก็โผล่มาฮะ Titan Clockman ก็เลย easy มา ไป ยิง แต่ Titan Cameraman มีโล่ฮะ เวอร์ชันอัปเกรดด้วยนะ พวก Skibidi มันอัปเกรดให้ฮะ ให้มีโล่โหยล้ำขนาดไหนอะ Titan Clockman ก็เลยพยายามรับมัน Titan Cameraman ก็เลยบุกเลยฮะ ใช่ฮะ Titan Cameraman เป็นสายบุกฮะ สายบุกใช่ไหมนี่ไงเหมาะกับเขาเลย บุกจริงๆ ก็เลยปล่อยแกนกลางไฟ Titan Clockman ก็ไม่เป็นไร ก็เลยต่อยไฟ แล้วก็หยุดเวลา พลังของเขาคือหยุดเวลาฮะ นี่หยุดเวลาโดยใช้นิ้วมือนะ โคตรโกงฮะ แถมที่ข้างหลังเขานะฮะ กระเป๋าเขาเนี่ยเป็นไงนะฮะ กระเป๋าเขาฮะ ที่กระเป๋าเขาเนี่ย สามารถ เอาอันนี้ออกมาได้ฮะ นี่นี่นี่ เอาออกมาได้ฮะ นี่โคตรโกงเลยฮะ กลับไปเหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวฮะ Titan Clockman ถ้าคลิปยาวเนี่ย เดี๋ยวผมลงคลิปไม่ได้อีก มา ต่อ Titan Clockman ก็เลยต่อยใช้เวลาหยุดเวลา1 นิ้ว แล้วก็รีบไปข้างหลังฮะ แล้วก็พยายามหา Paraphytic แต่ก็บอกว่าไม่เจอ ไม่ทันแล้วล่ะ เวลาก็ได้หมดลงฮะ เหมือน Last Clockman เลย คุณลองดูนาฬิกานะ นี่ฮะ เหมือน Last Clockman เลย ถ้านาฬิกานั้นเนี่ยมันหมุนเร็วมากแป๊บเดียวเองฮะ มันก็เลยไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ฮะ มันก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิม Titan Camera ก็เลยต่อยไฟ ต่อยไฟ แล้วก็บิน แล้วก็ใช้ค้อนทุบ Titan Clockman ฮะ แล้วก็ยิงปืนไฟ แต่ก็มันทำลายป้อม มันก็เลยทำไอแบบเนี้ย ไอหมุนหมุนนาฬิกาเนี่ย มันได้ทำลายไอป้อมปืนตรงเนี้ยที่ไหล่ทำลายไปอันนึงฮะ แถม Titan Cameraman ปิดอันนี้ด้วยนะ โห รู้จุดอ่อนเนี่ย ยิงยิง แล้วก็ตัดไปอีกอันนึง Titan Cameraman ก็เลยใช้แม่เหล็กฮะ อืดชึ Titan Clockman ก็เลยต่อย แล้วก็เอาลงไปพื้น แล้วก็พยายามหา Paraphytic แต่ก็ไม่เจอ ก็เลยต่อย ต่อย เห็นปุ๊บ ก็ได้ดึงอะไรออกมาสักอย่างฮะ ดึงอะไรออกมาสักอย่างทำไม Titan Cameraman ก็เออไม่ไหวแล้ว อย่านะ Titan Cameraman ก็ได้ดึงอะไรสักอย่าง ดึงมาปุ๊บก็คือ Titan Cameraman โดนควบคุมจากข้างในฮะ แถมคุณดูแกนกลางนี่ฮะ เป็น Paraphytic โคตรแปลกเลยฮะ ดูดิ โคตรน่ากลัวเลยฮะ ดูโคตรน่ากลัวเลยฮะ ดูดิ มันหลุดลงมาเลย แถมดูแกนกลางนะฮะ แกนกลางตอนนี้คือได้รับความเสียหายแล้ว คือเขาต้องไปละ Titan Clockman ก็เลยฮะ อะไรกัน นี่ฮะ ทั้งตอนที่เราได้ก็คือ Titan Clockman โดนหลอก ไม่รู้ดิ โดนหลอกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใช่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโดนหลอกหรือเปล่า แถม Titan Clockman ยังไม่ไปซ่อมเลยฮะ โอ้ยยังไม่ไปซ่อมเลย ยังเสียหายอยู่เลยฮะ ทั้งตอนคือมีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่นะครับ Titan Clockman เหมือนได้รับความเสียหายฮะ น่าจะมี part 2 ผมทำแน่นอน ทำแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่ bye.